แล้วทำไมแม่ต้องเอาผมไปเปรียบเทียบกับคนอื่นด้วยอ่ะ
อ้าวถ้าฉันไม่เปรียบเทียบแกจะกระตือรือร้นหางานทำไหม
ในเมื่อแม่ไม่สนับสนุนผม ผมก็จะออกไปตามหาความฝันด้วยตัวผมเอง
เออออกไปแล้วก็ออกไปเลยมีปัญหานะอย่ามาให้ฉันช่วยละกัน
เตรียมตัวเตรียมตัว เข้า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 
บาส
นั่นไงนั่นไงนั่นไงมันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัว
บาสเปิดประตูให้แม่หน่อย
นั่นไงนั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้วถามแล้วถามแล้ว เปิด skill หนึ่ง skill หนึ่ง
ไอ้บาสเปิดประตูให้แม่หน่อยสิ วันวันทำแต่อะไรอะอยู่ในห้องอะไม่ออกนอกห้องบ้างเลยหรือไง ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย แพ้เลยเนี่ยแม่ มีอะไรอ่ะแม่เรียกผมอยู่นั่นแหละ
นี่แกเล่นเกมอีกแล้วเหรอ แม่บอกแล้วไงว่าไม่เล่นเกมไม่เคยฟัง
โอ้ย โอ้ยแม่เจ็บ โอ้ยแม่โอ้ยแม่ ผมเจ็บนะแม่แม่ทำอะไรเนี่ย
ก็แกไม่ฟังแม่ไงเรียนจบมาตั้ง3 เดือนแล้วงานการไม่รู้จักหาทำอ่ะวันๆได้แต่เล่นเกมเนี่ย
ทำไมต้องหางานทำด้วยอ่ะแม่เนี่ย ตอนนี้ผมเล่นเกมผมก็ได้เงินเหมือนกัน
ไหนอะเงิน ถ้ามีเงินอะคงไม่มีบิลพวกนี้หรอกเนี่ยทั้งค่าเน็ตค่าไฟ แล้วอย่าคิดว่าแม่ไม่รู้นะที่แกขอเงินแม่ทุกวันเนี้ยเอาไปเติมเกมหมดใช่ไหม
แม่ไม่เข้าใจอ่ะผมแค่ทำสิ่งที่ผมชอบอ่ะทำไมแม่ไม่สนับสนุนผมบ้าง
ทำไมฉันจะไม่สนับสนุนฉันส่งเสียแกเรียนจบตั้งปริญญา แต่จบมาแกก็ไม่ได้เรื่องแบบนี้ไง ดูอย่างลูกป้าข้างบ้านสิเขารับราชการเงินเดือนก็มั่นคงน้องพิมพ์ลูกป้าวัน เป็นถึงผู้จัดการบริษัทนู่น
แล้วทำไมแม่ต้องเอาผมไปเปรียบเทียบกับคนอื่นด้วยอ่ะ
อ้าวถ้าฉันไม่เปรียบเทียบแกจะกระตือรือร้นหางานทำไหม แล้วเลิกได้แล้วนะแคสเกมอะไรเนี่ยไร้สาระ
ไร้สาระตรงไหนอะแม่ พอพอผมไม่ฟังที่แม่พูดแล้ว
ไอ้บ้า นี่แก ปิดประตูใส่แม่เหรอ เดี๋ยวนี้กลายเป็นเด็กก้าวร้าวนะตั้งแต่เล่นเกมเนี่ย ไอ้บ้า เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ถ้าแกไม่เปิดประตูให้ฉันนะไม่ต้องเรียกฉันว่าแม่
ได้ยูพิน
นี่แกจะไปไหน
ผมไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้ว ในเมื่อแม่ไม่สนับสนุนผม ผมก็จะออกไปตามหาความฝันด้วยตัวผมเอง
ความฝันลมๆแล้งๆของแกน่ะเหรอ ได้ ถ้าคิดว่าแกไปรอดก็ออกไปเลย เออ ออกไปแล้วก็ออกไปเลย มีปัญหานะ อย่ามาให้ฉันช่วยละกัน
เกิดอะไรขึ้นนะคะแม่ เอ้า แล้วนั่นพี่บาสออกไปไหนอะคะ
เออ ดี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  เออ เตรียมตัวนะเข้าไปเลย ข้างหลังสองข้างหน้าสองซุ่มในป่าหนึ่งนะ เออ มาละมาละมาละ เตรียมตัวเปิด ulti เปิด ulti แม่จะเคาะทำไมเนี่ย cast เกมอยู่อ่ะ เออเออมึงเข้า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 เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว เออเออ เออเออมามาพร้อมพร้อมพร้อมใกล้แล้วใกล้แล้ว มึงเล่นกันไปก่อนนะ เดี๋ยวกูมา แม่จะเคาะอะไรนักหนาเดี๋ยวผม cast เกมอยู่ อ้าวไอ้กัน
แม่อะไรมึงเล่า กูเอง กูเอาขนมกับน้ำมาให้มึงเนี่ย กูเห็นมึงไม่ออกจากห้องมาทั้งวันแล้ว กูนึกว่ามึงตายไปซะแล้ว เอ้า เอาไป
เออเออ ตายบ้าอะไรเรา เออ แต่ขอบคุณมากนะ พอดีว่ากู cast เกมทั้งวันอ่ะ อีกไม่กี่วันก็จะคัดเลือกตัวแทนแล้ว
เออ สู้ๆเว้ย
งั้นกูไปก่อนนะ
เออ ไอ้บาส มึงก็ออกจากบ้านมาหลายเดือนแล้วนะเว้ย ทำไมไม่โทรหาแม่บ้างวะ กูรู้นะว่ามึงก็คิดถึงแม่อะ ป่านเนี้ยแม่น่าจะหายโกรธมึงแล้วมั้ง มึงลองโทรหาแม่มึงดูนะเว้ย
บาส บาสกลับมาแล้วเหรอลูก
เป็นอะไรคะแม่ อันแน่ คิดถึงพี่บาสใช่ไหมคะ
ใคร ใครถึง ฉันไม่ได้พูดซะหน่อย ว่าแต่แกเหอะติดต่อพี่แกบ้างหรือเปล่าอ่ะ
ไม่บอกค่ะ
ลูกคนนี้นี่
พร้อมพร้อมพร้อมเตรียมเปิด skill เตรียมเปิด skill skill หนึ่งก่อน skill หนึ่งก่อน เออยิงเข้าไป เปิด ulti เปิด ulti เฮ้ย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 เอาเราไม่ออกอ่ะเฮ้ย โอ้ อะไรเนี่ย เอาวะ อีกนิดเดียวก็ได้เป็นตัวแทนไปแข่งระดับประเทศแล้ว เราต้องทำให้แม่ภูมิใจให้ได้ อีกทีแล้วกันเว้ย มามาพร้อมพร้อม ออกกลางออกกลางออกกลาง เคลียร์คลิปไปเลยเคลียร์คลิปไปเลย เปิด ulti เปิด ulti คิวไปแล้วเออ ulti เลย คิวหมดทีมเย้
แม่ แม่คะ พี่บาสได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันระดับประเทศด้วยค่ะ โอ้โห พี่บาสนี่สุดยอดไปเลยอะ แม่ดูสิคะแม่ ดูสิคะ เนี่ยเขากำลังถ่ายทอดสดจากประเทศเกาหลีเลยนะคะ ดูสิคะแม่ดูสิ ไปดูดิ
โอ๊ยอะไรของแกเนี่ยอยากดูก็ดูไปคนเดียวดิ
พี่บาสสู้เขาเลยสู้เขา
บาส สู้ๆเขานะลูก แต่ว่าบาสตัวไหนวะ โอ๊ยช่างมันเถอะ ไปยิงยิงยิง เออตรงนี้แหละ เอ้ยลูกบาสสู้สู้
และแชมป์โลกในปีนี้ได้แก่ประเทศไทย
เอาแม่เร็วๆสิเจ้าของบ้านเขารอนานแล้วเนี่ยเร็วๆรีบเดินเร็ว
อ๋อ เดี๋ยว นี่แกพาฉันมาบ้านใครเนี่ย
ก็บ้านคนสำคัญไงคะแม่
แฟนแกเหรอ นี่แกแอบไปมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
จะบ้าเหรอแม่หนูยังโสดอยู่ยังไม่มีแฟนเลย
ฮะ
รีบเข้าไปข้างในเถอะค่ะเดี๋ยวแม่ก็รู้เองละค่ะว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของใครไปเร็วรีบมาเร็วแม่เร็วรีบเดินรีบเดินเร็วสิคะแม่ มาค่ะ เข้ามาข้างในสิคะ มาแล้ว นี่ไงคะแม่เจ้าของบ้าน
บาส
แม่ ผมขอโทษนะครับแม่ ที่ผมหนีออกจากบ้านตอนนั้นน่ะ ผมมันเป็นลูกที่ไม่ดีทำให้แม่เสียใจตลอดเลย
ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่ต่างหากที่ต้องขอโทษลูกนะ ที่ไม่เคยเชื่อมั่นในตัวลูกเลย
อย่าคิดแบบนั้นสิครับแม่ ผมรู้นะครับที่แม่ทำแบบนั้นน่ะเพราะแม่เป็นห่วงผม แต่วันนี้ ผมทำได้แล้วนะครับแม่ ผมได้ทำงานที่ผมชอบ และสิ่งสำคัญที่ผมอยากทำมากที่สุดตอนนี้ คือทำให้ชีวิตของครอบครัวของเราอ่ะดีขึ้น ผมเลยตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ ต่อไปอ่ะเราย้ายมาอยู่ด้วยกันนะครับ
แม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะ
ยิงเลยพี่มายิง
ฮัส
พี่ยิงตรงไหน
นายรันเวเลโอ
สวัสดี
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเก๊กไปเก๊ก
เก๊กอีก
ผมรอค่ะน้อง